สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ INSEE Insight นะครับ ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของครอบครัวปูนอินซีของเราก็จะนำเสนอที่นี่นะครับ วันนี้ผมมีคุณนพพรเทพสิทธาครับ เป็นรองประธานอาวุโสการจัดส่งหรือว่า Logistics นะครับของปูนอินซีมาร่วมรายการนะครับ แน่นอนฮะวันนี้ก็จะคุยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณนพพรโดยตรงเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีแบ่งเป็นตอน 1 ตอน 2 นะครับ โดยเฉพาะในตอนที่2เนี่ยก็จะมี เป็นหนัง ที่มีความยาวไม่มาก แต่ว่ามีความหมาย นะ <laughs> ครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ได้ชมกันตอนนั้นนะฮะจะเป็นหนังเรื่องอะไรยังไงเกี่ยวข้องกับอะไรนะฮะเดี๋ยวผมค่อยไปแจ้งตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าวันนี้ก็มาเริ่มต้นพูดกันถึงเรื่องของโลจิสติกส์ของปูนอินทรีกันก่อน
ครับ
นะครับคุณนพพรจะสตาร์ทตรงจุดไหนอย่างไรเชิญเลยครับ
ครับ ก็สวัสดีครับ ผมวันนี้คงจะมาพูดเรื่อง Green Logistics
ครับ
หรือ Logistics สีเขียว
ครับ
นะครับ เรื่องของ Logistics ก็ เป็นเรื่องของการที่เรามีการจัดส่งสินค้าและบริการ
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งการจัดส่งสินค้าและบริการนี้ก็เป็น กระบวนการที่สำคัญกระบวนการหนึ่งของธุรกิจ
ครับ
ถ้ามีกระบวนการขายแล้วไม่มีกระบวนการจัดส่งสินค้าและบริการ
ครับ
ธุรกิจก็คงไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นกระบวนการโลจิสติกก็เป็นกระบวนการที่สำคัญกระบวนการหนึ่งของธุรกิจ
ครับ
แต่ทำไม
ฮะ
ต้องเป็น Green Logistics
ทำไมต้องไปกิน
นะครับหรือโลจิสติกสีเขียว
ครับ
ทำไมเราจะต้อง
ครับ
ทำให้โลจิสติกเป็นสีเขียว
ครับ
ซึ่งจริงๆเรื่องของ Green Logistics หรือโลจิสติกสีเขียวเนี่ย
ครับ
ได้มีการพูดกันมานานหลายสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
เพราะจริงๆโลจิสติกนี่มันอยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่มีการค้าขาย
ครับ
นะครับ แต่ Green Logistics เนี่ยเพิ่งมา มีการที่จะ มีการนำมาใช้กันอย่างจริงจัง10 กว่าปีมานะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆในตอนนี้ผมว่าท่านพวกเราคงจะรู้ดีว่า
ฮะ
เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
เรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ครับ
เพราะนั้นเรื่องของ Green Logistics นี่ก็จะ in trend กับ
ครับ เทรน
แนวการบริหารธุรกิจในยุคปัจจุบัน
ครับ
นะครับ
นะฮะ
แม้แต่ในเรื่องของ Marketing 3.0 ที่ฟิลิป
ครับ
คอตเลอร์
ฮะ
ก็พูดถึงเรื่องของ การที่เราจะเข้าถึงจิตวิญญาณของลูกค้า ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ ในยุคปัจจุบันนี้ลึกๆก็เป็นห่วงโลกเป็นห่วงสังคม
ครับ ครับ
นะเรื่องของ Green Logistics เนี่ยก็ค่อนข้าง in trend
ครับ
แล้วก็เป็นไปตามนโยบายของปูนอินทรีเรา
ครับ
นะครับ คือปูนอินทรีเราได้มีประกาศนโยบายเรื่องของ Green Heart
ฮะ
คือหัวใจสีเขียว
ครับ
ก็คือเราจะทำอะไรเพื่อสังคมเพื่อสิ่งแวดล้อมก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
ครับ
เรื่องของหัวใจ
ครับ
นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน
ครับ
ซึ่งผมก็คงจะพูดเรื่องของ Green Logistics
ฮะ
โดยแบ่งเป็น 3 ยุค
ครับผม
นะครับ
นะฮะ
ยุคแรกเราก็คงจะคุยเรื่องของ
ครับ
ยุคที่เรามองเรื่องต้นทุนเป็นหลัก
ครับ
เพราะเรื่องของ Green Logistics เนี่ยโดยหลักการแล้วมันก็คือเราทำยังไงที่ใช้ทรัพยากร
ฮะ
ให้คุ้มค่าที่สุดมันก็คือการประหยัด
ครับ ครับ
การลดต้นทุนมันก็คงเป็นส่วนหนึ่งของ Green Logistics เพราะนั้นในเรื่องของการบริหารโลจิสติกเราไม่พูดว่า Green Logistics มันก็เป็น Green อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเรื่องของโลจิสติกในยุคแรก
ฮะ
ๆ เลยเนี่ยจะเน้นเรื่องต้นทุน
ฮะ ครับ
ทำยังไงให้ต้นทุนต่ำสุด
ใช่ ต่ำสุดนะฮะแต่ว่ามีประสิทธิภาพนะอืม
การทำให้ มีประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
เพราะ Concept ของ
ครับ
Green มันก็คือเรื่องของประหยัด
นะ ใช่
แล้วก็มีประสิทธิภาพ
ครับ นะ
ดังนั้นโลจิสติกเป็นกระบวนการที่ต้องทำด้วยความประหยัด
ครับ ครับถ้าใช้สุรุ่ยสุร่ายนะฮะใช้ฟุ่มเฟือยเท่าไหร่ใช้ไม่บรรยะบรรยังก็ไม่
ดังนั้น
green ไม่ green ก็ไม่ประหยัด
ก็ไม่ green ก็ไม่ประหยัดแล้วก็
ครับ ฮะ
สู้คู่แข่งไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าได้อย่างมีต้นทุนที่ประหยัด
ครับ
แล้วก็ทำให้ลูกค้าพอใจได้นะครับ
ครับ ฮะ
นั้นไม่ต้องเรียกว่า Green
ฮะ
Logistic มันก็เป็น Green อยู่แล้วด้วย
ครับ
แนวคิดหรือว่า
ฮะ
วัตถุประสงค์ของมันที่ว่าจะต้องทำให้ประหยัด
ครับ
แต่นี่เป็นความคิดยุคต้น
ครับ
นะครับ แต่ผมก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าทางปูนอินทรีเรา
ฮะ ฮะ
หรือแล้วเราได้ทำยังไงในเรื่องของการประหยัดต้นทุนเพื่อเป็นการแชร์ให้กับทางผู้ฟังทราบแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ
ก็คงมีหลายหลายกระบวนการมีหลายแนวคิดนะครับที่เราทำในเรื่องของ
ฮะ ฮะ
การลดต้นทุนนะครับ
ครับ ลอง
เรื่องแรกเนี่ยนะครับ
ฮะ
ผมว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งเดิมดูเหมือนไม่สำคัญ
ครับ
แต่สำหรับปูนอินทรีแล้วก็สำหรับองค์กรต่างๆ ที่ใช้วิธี outsource คือการที่เราไม่ได้ดูแลเรื่องโลจิสติกเอง โดยเฉพาะงานทางด้านขนส่งซึ่งเราจะเน้นทางด้านขนส่งหน่อย
ครับ
เพราะว่าต้นทุนหลักของโลจิสติกของปูนอินทรีเราก็จะอยู่ที่ขนส่ง
ครับ
เพราะนั้นเราก็ไม่ได้ทำเอง เรา outsource 100%นะครับ ก็คือใช้ผู้ขนส่งนะครับ
ฮะ
เพราะนั้น ด้วยประสบการณ์ของผมที่ทำมาเนี่ย เอาเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบสัญญา แล้วก็ SRM หรือ Supplier Relationship Management
ครับ
ก็คือการสร้างความสัมพันธ์กับผู้ขนส่ง เป็นข้อแรก
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยประสบการณ์สอนผมว่า
ฮะ
การที่เราคบ
ฮะ
ผู้ขนส่งหรือดูแลเขาดู
ครับ
คบกับเขาเหมือนพันธมิตรเหมือนคู่ค้าแล้วทำในระยะยาวเนี่ย
ครับ
เป็นอะไรที่ จะทำให้ต้นทุนต่ำสุด
อืม
มันอาจจะดูเหมือนสวนกับ บางกิจการที่ใช้วิธีการประกวดราคาทุกปีทุกปีเพื่อทำให้
ครับ ฮะ
ต้นทุนต่ำสุด แต่จริงๆแล้วเราพบว่าการทำอย่างนั้นเนี่ย
ฮะ
ทำให้ ซัพพลายเออร์หรือผู้ขนส่งมาแข่งขันกันลดต้นทุนเนี่ย
ฮะ
ในสินค้าอาจจะทำได้ แต่บริการทำอย่างนั้นไม่ได้
ฮะ นั่นสิฮะ
เพราะยิ่งถูกลงเดี๋ยวบริการจะแย่ลงแย่ลงเดี๋ยวก็จะมีปัญหากับลูกค้า
มันก็จะแย่ลงฮะฮะ ครับ ครับ
มันต้องหาจุดที่เหมาะสม
ครับ
เมื่อหาจุดที่เหมาะสมแล้วเรามีคู่ค้าที่เป็นคู่ค้าระยะยาว
ครับ
เป็นพันธมิตรกัน
ฮะ
นะครับ ถ้าเราประกวดราคาทุกปีทุกปี ทางผู้ขนส่งเขาก็คงไม่พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง หรือไม่พยายามพัฒนาบริการ
ครับ
เขาก็พยายามที่จะทำลดต้นทุนจริงๆ
อืม
แต่การลดต้นทุนไปถึงจุดหนึ่งมันก็
ฮะ ฮะ
ทำให้เสียหาย เพราะสุดท้ายถ้าบริการไม่ดีลูกค้าก็จะ
ครับ ก็ไป
ไม่พอใจก็ไม่ซื้อบริการเรา
ครับ เราก็ไม่ได้อะไรครับ
นั้นด้วยประสบการณ์ของผมซึ่งอยากจะมาแชร์ในเรื่องนี้ว่า
ฮะ
ไม่ว่าการที่เราจะลดต้นทุนเนี่ยถ้าเรามองแต่ตัวเราเป็นหลัก
ครับ
แล้วไม่มองคู่ค้าเราเนี่ยสุดท้ายมันไม่ยั่งยืน
ฮะ ครับ
อันนั้นการที่จะลดต้นทุนได้ดีที่สุดเนี่ยด้วยประสบการณ์ผมก็คือการที่เรา
ฮะ ครับ
คบกันในระยะยาวดีกว่า
อืมครับ
ก็คือเป็น long term contract
ครับผม
แล้วก็บอกเขาว่าเราจะดูแลเขาในระยะยาวไม่ใช่ปีหนึ่งก็ต้องมา
ครับ
ลุ้นกันประกวดราคากันอีกทีหนึ่ง
อ่า ฮะนะฮะจะได้ทำต่อให้หรือไม่ได้ครับ
นั้นเป็นวิธีที่ผมคิดว่าค่อนข้างดี
ครับ
แล้วก็
นะ
Supplier Relationship Management ก็คือเราก็ดูแลเขาเหมือนกับที่เราดูแลลูกค้านั่นแหละ
ครับ
เพราะจริงๆแล้วมันก็คือเหมือนถ้าเรามองว่าเขาคือลูกค้าของเราแล้วเราดูแลเขา
อืม
ความสัมพันธ์ก็ดีเขาก็มีใจที่อยากจะทำให้เรานะครับ
ครับ ครับผมฮะฮะ
อันนั้นก็เป็นสั้นๆ เพราะถ้าพูดเรื่องนี้คงยาว
อ่า ครับผมนะฮะ
แต่ว่าผมว่าอันนี้เป็นหัวใจนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าคนที่ทำโลจิสติกส์ทั่วไปก็รู้ว่าเขาคงจะต้องไปเปลี่ยนวิธีใช้ที่
<laughs> ครับ
วิธีขนส่งหรือโหมดการขนส่งที่มันต้นทุนต่ำสุด
อืม
เช่นรถยนต์อาจจะต้นทุนแพงเราก็พยายามหาทางไปเปลี่ยน
ครับ เป็นไปทางราง
ขนส่ง ทางรางบ้าง ทางน้ำ
ครับครับ ครับผมฮะฮะ
นะครับ แต่สุดท้ายจริงๆแล้วที่เราทำอยู่ตอนนี้
ฮะ
ที่ค่อนข้างได้ประสบผลสำเร็จก็คือการส่งปูน cement ไปทางใต้
อืมครับ
เรามีคลังอยู่ที่สุราษฎร์ธานี
อ๋อ
แล้วเราก็ใช้วิธีการขนส่งทางน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับนะ
ซึ่งก็ประหยัดที่สุด
ครับ นะฮะ
แต่การขนส่งทางน้ำมันก็ต้นประหยัดแต่มันก็มีความเสี่ยง
ครับ
เช่นเรื่องมรสุมและยิ่งในช่วงนี้ที่
อ่าเวลาคลื่นลม
สภาพอากาศมันไม่สามารถที่จะ
ใช่ฮะ คลื่นสูงมากๆทะเลแปรปรวน
ประมาณการได้
มา
บางครั้งที่เรากะว่าจะต้อง
ฮะ
7 วันถึงอาจจะเป็น 14 วัน
ปีใช่ไหมฮะ
เพราะนั้นก็มีความเสี่ยง
ครับ ครับ
เราก็จะต้องมีโหมดสำรองไว้เช่นอาจจะต้องมีโหมดรางหรือโหมด
ครับ ฮะ
ทางรถ ก็คือ
อืม ฮะ
ข้อเสนอหรือว่าข้อสิ่งที่เรียนรู้ก็คือว่า
ฮะ
ไม่ว่าเราจะไปโหมดที่ต่ำสุด แต่ทุกโหมดมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย เราก็จะต้อง
ฮะ
มีการบริหารความเสี่ยงหรือปิดความเสี่ยงเอาไว้
ครับ
อย่างที่เราทำอยู่ การถึงแม้ว่าเราจะไปต้นทุนที่ต่ำสุด เราก็พยายามดู มีอีก 3-4 โหมดเผื่อไว้ ถ้าเกิดมันไม่แน่นอนนะครับ
ครับ ครับฮะ
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆ เรื่องของการลดคลังสินค้า
ครับ
เมื่อก่อนนี่10 กว่าปีที่แล้วปูนนครหลวงเรามีคลังเป็นร้อยคลัง
ฮะ ครับ
มี76 จังหวัดแต่มีคลังมากกว่าจังหวัด เพราะว่าบางจังหวัดมีหลายคลัง
ครับ
แต่หลังจากที่มี crisis วิกฤตการณ์ทางการเงิน
ฮะ
เราก็มาพิจารณาดูว่าการมีคลังมากเกินไปมันเป็น double handling
ครับ
เสียเวลาด้วยเปลืองต้นทุนด้วย แต่การที่เราจะไม่มีคลังสต็อกสินค้าได้ก็หมายถึงว่าวิธีการจัดส่งเราต้องรวดเร็ว
ฮะ ฮะ ฮะออกจากDC ที่เดียวอะไรเงี้ย
ต้องออกจากโรงงานตรง
โรงงานโทษโรงงานที่เดียวเลยครับ
โรงงานตรงไปถึงลูกค้าเลยแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องไปสต็อกไว้ใกล้ๆลูกค้า
ฮะฮะฮะอันนั้นก็ต้องให้แน่ใจฮะ
พอลูกค้าต้องการปั๊บเราก็ส่งเลย
ฮะ ซึ่งอันนั้นต้องมีคลัง
ต้องมีคลัง
แต่ถ้าเราจะลดคลังเราก็ต้องให้แน่ใจอ่าฮะ
เพราะเมื่อก่อนแข่งขันกัน เราต้องแข่งขันกันว่าต้องเอาเร็ว
ครับ
แต่ว่า ในที่สุดเรื่องต้นทุนก็ต้องมาก่อน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
บริการต้องได้ในระดับหนึ่งแล้วต้นทุนต้องให้ต่ำสุดนั่นคือหน้าที่ของโลจิสติกเรา
ครับ ครับ ครับผมครับ
แล้วสุดท้ายก็ได้มีการลดคลังสินค้าไปตอนนี้เหลือคลังเดียว
ฮะ
ที่สุราษฎร์คือขนส่งทางรถยนต์
อืมที่สุราษฎร์เองครับผม
ทางเรือที่ผมได้พูดไปแล้ว
ทางเรือฮะฮะก็ต้องลงวิ่งไปแต่ว่า
ดังนั้นวิธีการที่เราจะลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกก็คงจะมาพิจารณาในเรื่องของสินทรัพย์
ฮะ ครับ
ที่เราจะต้อง utilize มันให้เต็มที่
ครับ
อย่างคลังสินค้าถ้าเรามีนอกจากเป็น double handling แล้วยังต้องเก็บ
ฮะ
inventory เก็บสต็อกอีก
ครับ
นะครับแล้วไม่สามารถทำงานได้ 24 ชั่วโมง ก็ utilize asset ไม่เต็มที่
ครับ
หลักการของการลดคลังมันก็คือการที่
ฮะ
ลด asset ที่มันไม่ได้ utilize แล้วก็เปลี่ยนมาใช้โหมดอื่นที่มันจัดส่งได้ดี
ครับ
รวดเร็ว
ครับครับผม
นะครับ อันนั้นก็เป็นการลดคลังมันก็เป็นการลดต้นทุนโลจิสติก
ครับ
แต่สำหรับบางธุรกิจที่จำเป็นของการแข่งขันแล้วอาจจะต้องมีการสต็อก
ฮะ ฮะ
อาจจะจำเป็น
ครับ
นะครับ ก็ต้องมีวิธีการบริหารที่ให้มีประสิทธิภาพ แต่ปูนนครหลวงเรานี่พบว่าเมื่อเราปรับปรุงประสิทธิภาพของการจัดส่งให้เร็วรวดเร็วขึ้น
ครับ
นะครับ เราก็สามารถลดคลังลงได้
ครับนะฮะเดี๋ยวขอพักโฆษณาทีนึงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเอาแค่เรื่อง cost ก่อนละครับยังมีอีกหลายประเด็น
ครับเรื่อง cost ก็มีอีกหลายประเด็นแต่อันนี้ก็อยากจะมาแชร์สั้นๆ
นะ ครับนะฮะ ครับผมนะครับพักสักครู่ก่อนครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชมรายการกันต่อนะครับกำลังอยู่กับคุณนพพรเทพสิทธาครับเป็นรองประธานอาวุโสโลจิสติกส์นะครับของ ปูนอินทรีนะฮะก็ยัง ท้าความนิดหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกส์นะฮะซึ่งมันมีเป็นยุคเป็นสมัยมานะครับในยุคที่ต้นทุนเป็นตัวกำหนดตัวสำคัญ
ครับ ครับ
นะ cost เป็นตัวกำหนดตัวสำคัญเนี่ยนะฮะแน่นอนครับเราก็ต้องลองดูว่าเราจะทำยังไงให้ได้เปรียบมากที่สุดนะครับการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
ของสัญญาที่เรามีกับคนที่ทำงานเรื่องนี้ให้กับเราเนี่ยนะครับว่ากันระยะยาวไปเลยนะฮะมันก็เหมือนกับ ไม่ต้องมา
เหมือนกับแต่งงานกันระยะยาวอยู่กันระยะยาว
อย่างนี้เนี่ยนะครับ ครับก็ช่วยกันได้นะครับ
มีความเชื่อถือกัน
ครับเราทำ SRM คือSupplier Relationship Management เนี่ย
ครับ
นะฮะก็คิดซะว่าเขาเป็นลูกค้าเราคนหนึ่ง
ครับ
นะครับเราก็ทำกับเขาอย่างนั้นแหละนะฮะมันก็จะได้ว่ากันยาวไอ้เรื่องอะไรต่างๆที่มันจะเป็น
ครับ
เพิ่มเติมขึ้นมาผมว่าคนถ้าชอบกันมายืนยาวเนี่ยนะของพวกนี้เขาไม่เอามาพูดกันถึงหรือไม่เขาก็ absorb กันไปได้
เขาก็ช่วยกัน คือ win-win ด้วยกัน
ช่วยกัน นะครับ
คือเราหา win-win solution อันนั้นเป็น key
ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับหรือเปลี่ยนโหมดวิธีการขนส่งนะครับลดเรื่องของคลังสินค้าที่คุณนพพรเล่าให้ฟังนะครับมีอะไรอื่นอีกบ้างครับที่เราจะทำได้
ครับ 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 ก็มีอีก 2-3 เรื่องที่จริงๆแค่เป็นตัวอย่างนะครับก็เรื่องของการที่เราจะต้องขนส่งสินค้าสองขาหรือ backhauling ซึ่งอันนี้ถ้าคนทำโลจิสติกก็คงจะรู้ว่าการที่ส่งเที่ยวเดียวต้นทุนย่อมแพงกว่าการ
ครับ ครับ อ๋อ ฮะ คืออันนี้พูดง่ายๆก็คือไม่ตีรถเปล่า
ไม่ตีรถเปล่านะอันนี้ผมก็
นะครับไปก็ต้องขนไปให้เต็ม
ต้องหาทางว่าให้มีสินค้าขากลับให้ได้
ไอตอนกลับมา นี่นะฮะ
ต้องหาพันธมิตรอีกหรือถ้าเรามีสินค้าในมือเช่นเราขนส่งลิกไนท์
นี่ ครับ มา
ทางไปเราขนปูนไปทางเหนือแล้วขนส่งลิกไนท์กลับอันนั้นก็ทำให้ต้นทุนเราถูก
ครับ ครับ ก็ยังได้อยู่
เราก็ต้องพยายามหา
ฮะ
พันธมิตร
ฮะ
หรือหาผู้ขนส่งที่เขามีสินค้าขาร่องในมือ
ครับนะฮะถ้าเราจะบริหารเรื่องคอสนะฮะครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆซึ่งแต่ไม่ใช่บริหารง่ายนักนะครับ
<laughs> ครับครับ
อีกเรื่องก็คงเป็นเรื่องที่ทั่วๆไปว่าทำยังไงเราจะเพิ่มน้ำหนักบรรทุกเช่นลด
ฮะ ฮะ ครับ
น้ำหนักของตัวรถลงเพิ่มเพลาให้สามารถขนส่งได้มากขึ้นนะครับมันก็จะได้ประหยัดหรือหันไปหาเชื้อเพลิงที่ถูกกว่าซึ่งผมว่าอันนี้ก็เป็นที่รู้กันว่า
ครับ อ๋อ อ๋อครับครับ ครับ ที่ถูกกว่าครับ ครับ
ตอนนี้รัฐบาลส่งเสริมเรื่อง
อ่า
NGV
ครับ
ก็
นะฮะ
ไปใช้แก๊สนอกจากเรื่องของต้นทุน
ครับ
ที่ถูกแล้วก็ยังช่วยเรื่องรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
เรื่องสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของการวางแผน
อืม
ถ้าวางแผนไม่ดีนะครับวางแผนไม่การเตรียมกำลังรถกับเตรียม
ฮะ ฮะ
ลูกค้าที่สั่งซื้อมาการ
ครับ
forecast การประมาณการไม่ตรงกันก็จะทำให้ต้นทุนแพงอีก
ฮะ ครับ ครับ
ซึ่งผมก็พูดถึงเรื่อง S&OP
ครับ
ก็คือ Sale and Operation
ครับ
Meeting ก็คือมีการประชุม Sale
ฮะ
Operation ทั้ง Production ทั้ง Logistics มาคุยกันเป็นข้อมูลเดียวกัน
ครับ
ผมว่าการวางแผนก็จะเป็นคีย์สำคัญ
ครับ
นะครับซึ่งก็แล้วแต่แตกต่างกันไปตามบริษัทแต่ว่าทุกบริษัทถ้าสามารถเอาทุกหน่วยงานมาวางแผนร่วมกันจะดีนะครับ
ฮะ ครับครับ
ผมก็อยากจะไปต่อเรื่องของ Service
ครับ
ยุคที่2เนี่ยเมื่อเราทำต้นทุนได้ดีแล้ว
ฮะ
เราก็ต้องเพิ่ม service แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดู
ครับ
service เลยนะครับ
ฮะ
เพราะว่าถ้า service ไม่ดีลูกค้าก็ให้ถูกยังไงก็ไม่เอา เพราะว่าอย่างน้อยต้องมี
ครับ
service ที่เป็นมาตรฐาน แต่นี้เรากำลังจะพูดถึง
ฮะ
service ที่เหนือความคาดหมายของลูกค้า ก็คือทำยังไงที่จะสร้างจิตสำนึกในเรื่อง
อ๋อ ฮะ
customer centric ให้ทุกคนในองค์กรทั้งคนในโลจิสติก ทั้งผู้ขนส่งพนักงานขับรถ
ครับ
ทุกๆ คนเห็นลูกค้า
อืม ฮะ
เป็นสำคัญ ไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวทุกคนต้องมุ่งสู่ลูกค้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นการสร้างจิตสำนึก
ฮะ
แล้วก็ทำยังไงให้เกิด differentiate service ก็คือทำให้รู้สึกลูกค้ารู้สึกเกิดความแตกต่างจากคู่แข่ง
แตกต่าง รับบริการที่นี่ไม่มีเหมือนที่ไหน
ไม่เหมือนที่ไหน
ใช้โลจิสติกของปูนอินทรีนี่โอ้โหได้ดังใจสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ
ครับ คือ
ครับ
นอกจากจะให้เหนือคู่แข่งแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เราพบก็คือ ผมชอบคำอยู่คำหนึ่งก็คือ
อืม
little of everything ก็คือ
ครับ
เก็บทุกๆ จุดอย่าให้หลุด
อ่า
แม้แต่เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆต้องไม่หลุดเพราะ
ครับ ครับ
สิ่งความพึงพอใจของลูกค้านี่มันไม่ใช่อย่างเดียวมันรวมๆกันอะไร
ครับ มันรวมๆกัน
ทำยังไงให้เราดูแลเขาให้ทุก
ครับ อ่า
ๆ จุด แม้แต่สิ่งเล็ก ๆ น้อยๆแม้ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรที่พิเศษเหนือไปกว่า
อ่า ครับ ฮะ
คู่แข่งมากแต่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคือคนสำคัญเราห่วงใยเขาเราใส่ใจเขา
ครับ ฮะ แล้วเราใส่ใจแล้วเราใส่ใจ นะฮะถ้าภาษา
นั่นคือหลักการของ differentiate service
วัยรุ่นเราหน่อยก็บอกว่าเก็บทุกเม็ด
เก็บทุกเม็ด
เก็บทุกเม็ดนะครับถ้าทำได้อย่างนี้มันก็โดนใจเขานะฮะ
คือจะทำอย่างนี้ได้เราก็จะต้องไปเยี่ยมลูกค้า
ครับ ครับ
นะครับไปพาผู้ขนส่งไปเยี่ยมลูกค้า
นะ ครับอ่า
ให้เขารู้จัก แล้วก็พยายามเก็บทุกเม็ดอย่างที่ว่า
อ่า นะครับ
ทุกอย่างต้องทำให้ได้
เรารู้สึกว่าโอ้โหนี่เขาแคร์เราจริงนะคนอื่นเขาไม่ทำให้เราขนาดเนี้ย
อันนี้พูดเหมือนดูเหมือนพูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันที่จะต้องเก็บทุกเม็ดเพราะว่าเรื่องของโลจิสติกมันเยอะ
ฮะ ใช่ครับ ฮะ ครับ
นะครับ หลุดนิดนึงก็โดนว่าละ
ฮะ ที่คุณนพพรพูดมาเนี่ยแต่ละอันเนี่ยง่ายเพราะเนื่องจากว่าพูดจากประสบการณ์ตรงในชีวิตเลย
ครับ
แต่ไอตอนทำเนี่ยครับ
ไม่ง่าย
ไว้วันหลังเราจะมาสาธยายให้ฟังว่ามันทำยากยังไง
ต้อง <laughs> ครับ
อันนี้คือผ่านมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยจะคุยให้เห็นภาพไปก่อน
ครับ ครับ
นะฮะครับ
อยากคุยหลักการให้ฟังว่าไอ้การทำ
ใช่ครับ
differentiate service ก็ไม่จำเป็นจะต้องให้มันดูโหมี
ครับ
innovation อะไรมาก เอาให้เขารู้สึกว่าเราดูแลเขาต่างจากคนอื่น
อย่างเช่นที่บอกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดเนี่ยเขาก็ชอบแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ครับไม่มีใครคนอื่นทำให้อย่างเขาครับ
key สำคัญอีกอันก็คือการพัฒนาผู้ขนส่ง เพราะผู้ขนส่งก็คือคนที่
ฮะ ครับ
ไปสัมผัสลูกค้าตรง เพราะว่าเราใช้เขาเป็นคนที่ขนส่งแทนเรา
ครับ
นั้นเราก็ต้องพัฒนาเขาพัฒนาทั้งระบบ
ครับ
เช่นระบบที่เราพัฒนาเขาก็ให้เขาพยายามมี ISO มาตรฐาน
ฮะ
ISO
ครับ
นะครับ หรือว่าพยายามให้ได้มาตรฐานที่ทางราชการออกมาเป็น Q Standard ของกรมการขนส่งทางบก
ครับ
ตอนนี้ผู้ขนส่งของผมเนี่ยQ
ฮะ
Standard ออกมา 2 ปีมี 19 ราย
ฮะ ครับ
ได้นะครับจากตอนนี้ทั้งหมดมี
ฮะ
40 กว่ารายทั่วประเทศเราได้ 19 ราย
ครึ่งหนึ่งนะเกือบครึ่งหนึ่งฮะฮะโอ้โห
Q Standard นะครับ เพราะว่าเขาทำเราขอให้เขาทำ ISO
ครับ
มาก่อน
ครับ
พอออก Q Standard มาเขาก็
เนี่ย
สามารถได้รับการรับรอง
ได้เลย ครับ
นะครับก็ทำให้เขามีความมั่นใจในการบริการเพราะเขามีระบบดี
ฮะ ครับผม
แล้วเราก็เอาเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของระบบ IT
ครับ
นะครับเอา GPS
ฮะ
ก็คือสามารถตรวจสอบ
ติดตามได้ว่าเขาถึงไหนอย่างไรนะครับ
ติดตามรถได้ว่าอยู่ที่ไหนเพื่อติดตามคนขับได้
ไปพักอยู่ที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับครับผม
แล้วก็
ฮะ
เอาเรื่องของโปรแกรมในการ
ครับ
บริหารงานมาใช้
ครับนะครับ
นะครับ แล้วก็พัฒนาบุคลากรทั้งตัวเถ้าแก่ตัวคนขับรถ
ครับ นะ
ผู้บริหารฟลีตของเขา
ครับ
เราต้องให้ความสำคัญพัฒนาเขา
ครับ
นะครับ
นะครับก็เดี๋ยวต้องพักอีกทีนึงก่อนครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาคุยกันต่อในช่วงท้ายของรายการสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการ INSEE Insight นะครับอยู่กับคุณนพพรเทพสิทธาครับเป็นรองประธานอาวุโสโลจิสติกการจัดส่งนะครับของปูนอินทรีครับ
ครับ
นะก็กำลังเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ตรงที่ทำมายาวนานมากในเรื่องนี้นะครับก็เลยพูดถึงเรื่องของ service ซึ่งเป็นยุคที่ 2 ของการพัฒนาระบบโลจิสติกส์นะฮะก็กำลังแจกแจงอยู่หลายเรื่องทั้ง customer centric เรื่องของ differentiate services นะครับก็คงจะมีอีกประมาณประเด็น 2 ประเด็น แล้วเราจะจบตอนที่ 1 กันวันนี้ก่อนนะครับเชิญคุณนพพรได้เลยครับอีก 2ข้อที่ว่าครับ
ได้ครับ ก็คงมีประเด็นสั้นๆ
ฮะ
อีก2ประเด็นก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องปรับปรุงบริหาร
ครับ ครับ
วิธีการจัดส่งของเรา
อ๋อ
ก็คือ
ฮะ
centralized
ครับ
control ก็คือ
ครับ
เราตั้ง war room ขึ้นมา
ตั้งวอรุม
เรียก war room เลย
โอ้โห
ก็คือเหมือนกับทำสงคราม
โอ้โหอย่างนั้นเลย
กับอะไรก็
สงครามการจัดส่งเนี่ยนะ
สงครามการจัดส่งก็คือ
ว้าวฮะ
สงครามก็คือทำยังไงให้
ฮะ ครับ
เอาชนะใจคู่แข่งให้ได้ก็คือสร้างบริการที่ดีโดยการที่
อ่า อ่า
เรามี war room ที่ติดตาม
ชนะใจลูกค้า
การจัดส่งชนะใจลูกค้าโทษทีครับชนะใจ
ชนะลูกค้าครับผมครับไม่รบเราไม่รบกับคู่แข่ง
ไม่รบกับคู่แข่งครับ
นะฮะอ่าฮะ
เรา ก็คือทำให้ลูกค้าได้ใจลูกค้าโดยการที่เราดูแลการจัดส่งอย่างใกล้ชิดโดยที่
ครับ ครับ อืม อืม
ตั้งเป็น war room ก็คือทำให้เกิดการตื่นตัวในการติดตาม
ครับ ฮะ
ผู้ขนส่งก็จะต้องติดตามพนักงานของเราก็จะต้องติดตามก็คือเอาเรื่องงาน
ครับ
operation ทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ใน
อืม
ที่เดียวแล้วก็มีอุปกรณ์ทางด้าน
ครับ
IT มาช่วย
ครับอย่างเช่น
นะครับ
GPS ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ GPS
GPS อย่างเดียวนี่เราก็สบายใจมากเลยนะเขาออกมากี่โมงตรงเวลาไหมเขาไปถึงไหนแล้วตามกำหนดการหรือเปล่าหรือเขาจะล่าช้าตรงไหนอย่างไร
ครับ
มันทำให้เรามี plan B รองรับได้นะฮะ
นอกโรงงานนี่เราใช้ GPS ในโรงงานนี่เราใช้ RFID
RFID นี่คือ
Radio
ฮะ
Frequency Identification
อ๋อฮะ
เมื่อก่อนเป็นบาร์โค้ด
ครับ
แต่ RFID ก็เหมือนเวลาเราไปรถไฟฟ้ารถใต้ดินที่มีบัตรผ่านเนี่ยแล้วมันบันทึกได้
ฮะ ฮะฮะ อ๋อครับครับ
เราก็เอามาใช้ในโรงงาน
ในโรงงานเราเนี่ยนะฮะ
ลูกค้านี่สามารถติดตามได้เลยว่ารถเนี่ยรถของเราเนี่ยตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วแล้วถ้าออกจากโรงงานจะถึงเขาเมื่อไหร่
ฮะ โอ้โห อีกกี่เมื่อไหร่เขาวางแผนรองรับได้เลยนะถ้าโอ้โหเหยียบเหยียบ
ครับ ครับ
<laughs> ครับแล้วก็สุดท้าย
แล้วสุดท้ายก็คงเรื่องเอาระบบขนถ่าย
ครับ ครับ
เพราะว่าขนส่งแล้วก็ต้องมีขนถ่ายเอาเรื่องระบบผลิตมาใช้เอาเรื่องระบบผลิตก็จะได้ช่วยเพราะว่าผลิตเนี่ยมันก็คือเอาเครื่องมืออุปกรณ์มาช่วย
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ก็ต่อไปใช้แรงงานมันก็คงช้าแล้วก็แรงงานจะแพงก็ต้องเอาเรื่องของผลิตมาใช้
ครับ ฮะฮะก็ทีเดียว
ครับ
รถยกมาถึงเสียบปุ๊บยกฟืดแล้วก็เอาไปส่งอีกที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ
ใช่ คือโดยสรุปก็คือว่าเรามาถึงยุคที่ว่า
ฮะ
พยายามใช้บริการเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ทำให้ลูกค้าติดใจ
ครับ ฮะ ครับ
หลังจากที่เราดูแลคอสดีแล้วแต่สุดท้ายมันจะต้องกลับกันว่า
ครับผม ฮะ
เราจะต้องเอาบริการนำ
ครับ
เพราะในยุคแรกถูกสอนมาว่าเอาต้นทุนให้ดีแต่สุดท้ายไม่ใช่ต้องเอาบริการ
ฮะฮะฮะ ต้องบริการต้องบริการจริงๆครับมันจะโดนใจ
ครับแต่สุดท้ายก็จะมีที่สำคัญกว่าบริการอีกตัวหนึ่ง
ฮะ อีกตัวหนึ่งซึ่งจะเป็นในตอนหน้านะครับเป็นยุคที่
ครับ ครับ
3 ของการพัฒนาระบบโลจิสติกส์นะครับไอ้ตัวที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงต้องติดตามชมในตอนต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้คุณนพพรเทพสิทธาซึ่งเป็นรองประธานอาวุโสนะครับ Senior Vice President Logistics ของปูนอินทรีและผมโอวาทต้องลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนละครับเวลาหมดแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ